ทางด้านผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายบอสตันนะครับได้ร่วมกันสั่งสมบุญสร้างบารมีประจำวันอาทิตย์ โดยได้ร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศล จากนั้นผู้มีบุญร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าครับ และกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ พิธีถวายกองบุญภัตตาหารนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรเนาวรัตน์สง่าเดช กัลยาณมิตรศิรินทร์ วงศ์วิทยาเวช พิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรคนะครับนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรนฤมล รือชา มอสซิงเกอร์ และกัลยาณมิตรเคนวัจรา ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญอุปกรณ์กันหนาวนะครับนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรกิ่งแก้ว กัลยาณมิตรชลธารมหาอุประ กัลยาณมิตรคุณแม่ปราณีศรีสุวรรณ และกัลยาณมิตรจันทนีดวงประทีป จากนั้นสาธุชนได้ร่วมฟังคณะสงฆ์นะครับเจริญพระพุทธมนต์ในบทถวายพรพระ และน้อมถวายเครื่องเทธรรมต่างๆแด่คณะสงฆ์ครับ ตามด้วยผู้มีบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์ครับนำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นทุกท่านสวดสรรเสริญคุณของพระธรรมกายเป็นทำนองสรพัญญะ และนำทุกท่านปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายกองบุญยานพาหนะ นำกล่าวโดยกัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพร กัลยาณมิตรศักดิธร กัลยาณมิตรภัทรศักดิ์สังวรครับ พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพทุกคณะน้อมถวายเครื่องไทยธรรม ถวายกองบุญต่างๆแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และให้พรแก่คณะท่านเจ้าภาพและสาธุชน ซึ่งผู้มีบุญทุกท่านนะครับก็มีความปลื้มปีติใจในการประกอบปุญญกริยาทั้งการทำทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา มีโอกาสมาร่วมเข้าวัดปฏิบัติธรรม ดังที่ในบทพุทธพจน์นะครับ นั่นก็คือการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้นั่นเองครับ